สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาเขาโคกเขาป้าอีกแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้าจะมาหาเห็ดอีกเบิ่งจ้า
ติดตามตากับยายเลยพี่น้อง
<laughs> มาหาเห็ดอีกเบิ่งจ้า เรียบมีคือเก่าเลยจ้าสิมานบ่มานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ให้มันมานเนี่ยเด้อมือนี้ มาสิไม้เก่าเด้อจ้า จ้า จ้า มื้อนี้มากับรถตาเพ่งคือเก่าเด้อจ้ามากับยายแต๋วยายอาจตาเพ่งสายรอเด้อจ้าเด้อ ยายมากับรถตาเพ่งเหมือนเก่า ขอเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าหมานบ่หมานกะ <laughs> จังได <laughs> มันแห้งแล้งเอาโพดจ้า ได้พ่อปนก็เอา จะได้เถ่าหมานหรือยัง โอ้ย
แหลกแหกมันเด้อพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้ายางก็เป็นกิโลหนึ่งเด้อจ้านี่ค่อยมาพอดอกงามๆเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวอันนี้ก่อนดอกงามๆอุ้ย ดอกงามดิ ตุปุตุปุ มาพี่น้องมาดอกแรกแหกหมานใหญ่เลยนี่
ดอกงามๆสวยๆเลยพี่น้อง
ดอกงามๆหมานหมานเลยเด้อจ้าเฮ็ดหยังเถ่าเฮ็ดไข่ขาวเนาะบางหนึ่งลงบอกพี่น้องเฮ็ดข้าวขา ดอกใหญ่ๆลงหน้าลงหลังสิแหละ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อ แฟนคลับ เรื่องแฟนคลับ เก่าแฟนคลับใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยยายลงหน้าลงหลัง ให้ได้จักดอก
ได้ดอกหนึงจ้าดอกกระดอกเทาๆดอกนุ่มๆ
ยาย ดอกไปทางทางเขาเมื่อล่ะ เอาไม่ยัง
พอแล้วดอกนะ
พออีละดอกหนึ่งสิจ้า ดอกที่สองเด้อจ้าเด้อ อุ้ย
ดอกงามๆด้วยพี่น้อง
ดอกงามๆ เดี๋ยวดอกงามๆเด้อจ้าเด้อเห็ดไข่ขาวเด้อจ้า
เห็ดไข่ขาวพี่น้อง
เอาเก็บแต่ทองเก็บ เออดอกงามๆ
นี่พี่น้อง
งามเนาะเถาเนาะ
งามๆเลย มื้อนี้
เด้อจ้าเด้อจุ่มที่สอง มันแห้งแล้งแล้วพี่น้องเอ้ย อือ เห็ดไข่เขียว มันแห้งไปหมด ก็มันจะออกห่างๆยางบอกยางเมื่อย
งามบอกยางรุ่นเดี๋ยวค่อยพอ
เออ ดอกจุ่มดอกหนึ่ง เด้อจ้าเด้อเห็ดไข่เขียว น้องเอ้ย <laughs> มันไปทางพื้นมืดล่ะ ลงงองเลย อืม เอาไว้เป็นเสือเนาะพี่น้องเนาะ เออ จังไดล่ะเท้าหมานบ่ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้สิพามา <laughs> เล่นโคกเล่นป่า เด้อจ้าเด้อนี่มื้อนี้ ย่างสักสองกิโลสามกิโลได้เห็ดสองดอก เอิ้นเบิ่ง ปูนอยู่ตัวหน้าพุ่นไป ยายอาจที่พาไปทางไหนต่อเลยยายอาจ
ทางบ้านเฮาพุ่นละ
นะ <laughs> มันไหวเมื่อไหร่เนาะยายอาจเนาะ
ย่างจนเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อือ นั่น ไหไห ไหแต๋ว โอ้ยยางมันในทางตาทองยางใกล้
เอาเยอะเลย
ทางใต้
ไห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 
เอาเยอะเลย
ดอกหนึงกระตุ้มนี่อุ้ยงามแท้
ไห โอ้ ดอกบักยางงามๆมาเลยเอ้าเก็บ
หมานหมานแล้ว
มานมาแล้วยายแต๋วก็เดี๋ยวพ่อ
ย่างจนหลายลอยพี่น้องบ่เห็นเห็ดพ่อดอก
ปนอยู่ด้วย แค่นี้ก็มือนี้ก็สิสู้หา มีหยังเอาให้หมดอันไหนกินได้เนาะยายอาจเนาะ
บ่เอาแต่มากินแขว
บ่ <laughs> โอ้ยายแต๋วได้ สองดอกเลยด้วยจ้า
สองจุ่มจ้า
สองจุ่มด้วยจ้าเห็ดไข่ขาว
จ้า
ตาทองก็ได้สองดอกด้วยจ้า แรงป้านนี่แหละยายอาจด้วย อือ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวปนก็เอาสองดอกก็ปนจะไปทุกเข้มแสบอยู่ ของยายแต๋วเด้อนี่ดอกใหญ่ๆงามๆนี่มาเก็บยายแต๋วมาเก็บ มื้อนี้มันบ่ใครได้เนาะยายแต๋วมัน
จ้าจ้ามื้อนี้บ่ค่อยได้บ่ค่อยมามันก็สิไหวไปแน่ละแหละฝนก็บ่ตกจ้าอู้ยดอกสวยๆเลยนี่นี่
มือมัน มันไหว แม่นให้เบิ่ง อุ้ยยายแต๋วเดี๋ยวพ่อปนล่ะ
จ้าเดี๋ยวพอป่นพอแก
มันมันมัน
สมลูกสาวห้องในก้นดอกบ่หมาน ทุกมื้อลูกสาวบ่เคยห้อง
เออมื้อนี้
มื้อนี้ลูกสาวตื่นขึ้น
หอกวากวากให้เบิ่ง เนี่ยกระตาเบิ่ง
ห้องให้ให้อีหลาไปน้ำอีหลาไปน้ำบ่ซั่น
อู้นี่ยายแต๋ว พอปนอยู่เด้อจ้าเด้อแต่ตาทองได้จักดอกได้สะสอง
ได้สามดอก
ได้สามดอกนะ
จ้า
อืมไป เอ้า
แล้วแล้วแรงอยู่ดอกกับผัว
แล้วแรงแล้ว <laughs> ไปเฮาหาไปเรื่อยๆมันเทื่อสิค่ำก็สิได้เลยยายแต๋วเอ้ย อืมมาโคกไม้แล้วเด้อจ้ามาโกนีนู่น เด้อจ้า
หมดเอาหมดตัวอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้
เอาทุกอย่างเด้อจ้าเด้อมื้อนี้
พอแล้วพี่น้องตัวนึง
ตาทองพอเลยตัวหนึ่งจ้าตัวใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
นู่นแดง ตัวบักไงเลย
เอาชุยาง
ไห
หาเห็ดน้ำ
ดูมันตัวพี่น้อง
หาย เดี๋ยวจักตู้แล้วหูหนึ่ง
จักมันมีจักตัว ตัวสองพี่น้อง
ตัวสองเด้อจ้าเด้อให้เบิ้ง
มันหากใหม่
เออเออ
มันถือหากใหม่พี่น้อง
ถึงหาใหม่ไม่ได้สับ
มันบ่สาวดอกปีกมัน
ปีกมันสิ
ปีกกินมัน
อืม เอาอันใดสิกินได้
จักมันยั่งมันยั่งหากใหม่มันหลาย
โจกเสาโจก <laughs> ไอ้
หากไม่หากไม่
หางใหม่ก็จ้าจะมันสิได้ลงอีก หูกวนมันจะนู่นบ่ละเฒ่า หูขวจะนู่นบ่
บ่บ่ฮู้
ไอ้
บ่เห็น น่ะโอ้ยหมดเลย
<laughs> คอยเล่มไปสั่นเลยเท้าบ่ได้เฮ็ดกะ กวนมันจะนู่นเอาไปปน
นี่พี่น้อง พอโตเดียว
โตเดียวหูหนึ่ง คือจะหมูเขากวนคือจังไดหลาย
มันก็หมดบาทหมดแล้วเนาะ
เนาะ แหม่คือบ่กวนลงไปดีๆต้องพี่น้อย พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเขาดอกบางทีละเขากวน เป็นแล้วแซวอยู่ สิได้พอปนบ่เนาะออกจากหาเห็ดแล้วมาหาอีจีนู่น ยุ่งก็หลาย เออ ตาท้องกลอยู่ อยู่บ่ละเท้า
คือมัน ไปทางใดไห้ ไห้
อยู่ลึกๆพุ่นแหละเขาว่ามันหูเลิกลึกเลยเท้า เลิกแห้ง
ใส่จะหอดตีใดล่ะ
อยู่ซ้ำ
เอาจนมือ
ไอ้ เออ หูละโตที่เท้า
เห็นตัวเดียว
อุ้ย เอาเบิ่งเอาคนอีก ให้ถูก
เห็นตัวเดียว
ให้เบิ่ง ตาท้องก็ได้ป่นแท้ป่นใช้นู่นแท้ๆมือแรกนี่ ห่อนแห้งก็โพดพี่น้องเอ้ยได้หูละโต มือนี้ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายกับตาในเด้อจ้าเด้อมือนี้ ได้พ่อได้ป่นได้หยังก็เอาผสมกันเบิ่งได้เฮ็ดสองดอก
พอแล้วพี่น้อง
เออพอให้ละมิจินูน <laughs> หูละโตที่เท้า
เห็นหูละโตพี่น้อง
แน่ ได้หูละสี่ละหาเนี่ยแม่ กลบ่เป็นบ่ตาทองนี่ บัดกลแนวหนึ่งคือกลเป็นนะเท้า ฮะ
แนวนั้นคนบ่ แนวนั้นก็คนบ่เป็นคือกัน
<laughs> กลมันว่ะ กลมันตาทองนี่กลมันดีดีหากบ่พาไปกลจักเถื่อ <laughs> ไข่เขียวด้วยจ้าดอกแหลกแหกหมานโคกนี่ โอ้ยลมปะลองงองโอ้ยเจ้า ก็สิลม อันนี้บ่ได้ที่ไหนเอ้ามาเก็บเถอะ
นี่หยัง นี่หยังจะบ่ได้
ได้อยู่ <laughs> นอนลองงองเลย
เออเป็นหยังจะบ่ได้ โอ
โอ้
ยดอกบางอ้ย่างงามๆสวยๆมัน
ย เนาะเถาเนาะ งามงามงาม
เออ
นี่เอาเอาให้หมดเถาเอาเล่มไป
โอ้ย บินบางหนึ่ง
มันหักบิน โอ้ยเห็ดไข่เขียวด้วยจ้าเด้อ
เด้อพี่น้องไข่เขียว
ตัวใหญ่ๆงามๆอยู่
มนๆเด้อพี่น้อง
ไอ้เออนู่นหน่อยเนาะเถาตัวนี้
ตัวนี้มน
นู่นน้อยมน
ไหนเนี่ย ที่จะเห็นต้นเดียวเนาะพี่น้อง
คนยากคนซ่าเนาะ
คุยละโต้นะพี่น้อง
หายากหาซ่าเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
คุยละโต้นี่นะพี่น้อง
อืม
เนี่ย
อืมฮ้อนก็ฮ้อนมือนี่ มาหาเล่มเห็ดก็บ่ได้ ได้สองดอก สามดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อมือนี้ อีหยังกะเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อจ้าเด้อ
จ้า จ้า
<laughs> โอ้ยมันแห้งแล้งเนาะมันก็หยุดแน่แล้วเนาะเฒ่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเห็ดเนาะ
จ้ากับคนจ้าจ้าจ้าอยู่กับบ่เห็น
อืม หายเจ้า
จากหูอันใดต่อหูอันใดเด้
เออ หาไปเรื่อยๆไป
มันหลายโพดมันดินมันหลม
เฒ่าจักจุ
บ่เห็นบ่เห็น
<laughs> ม่วนเด้เนาะมื้อนี้
หูใดก็หูใดก็อยู่เป่าๆ
อืม นะ โอ้มื้อนี้ม่วนมื้อนี้มาม่วน มาส้มปลาส้มดงเด้อพี่น้องเด้อ เอา
พี่น้อง
<laughs> เอา เดี๋ยวหูละโต
สองโตพี่น้อง
อืมตีเดี๋ยวค่อยแก้ค่อยไงก็ได้ก่อนค่ำมาสิเลยเท้า
คือได้บ่พอสิบโตแล้วพี่น้องเอ้ยหาโตละ
<laughs>
ได้หาโตแล้วเด้อพี่น้อง นักร้อง
เอาบังเสาเจ้าบัง
พออีแล้วพี่น้องโอ
เอ้อ
ยพ่อมีขี้นอนแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวหนึ่งเด้อจ้า
เป่าให้งามๆก่อน
หอนบ่เท้า
งอนตัวเหือแต่สะสะอยู่นะพี่น้อง
<laughs>
ตัวเดียวนี่นะ
โตเดียวนี่นะ
อี หลุมละโตนะ
ลุมละโตกะจังได้ ว่ากลมจังเหม็นหยังดอกเท้า
เหม็นดัง
<laughs> โอ้ย
ตอบถือว่า
เหม็นไป เปเหม็นไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยมันหอนแห้ง เนาะคือเหม็นเหี่ยวเหม็นเหี่ยวเจ้าที่เท้า
ก็บอกว่าเหม็นดัง
<laughs> ขอโทษเลย โอ้ยยายแต๋ว ได้บ่ ตกมันบ่คุ้นควยแล้วมันก้นยากที่เฒ่า
วัวขึ้นขวยมันก็แนมยากเลยเนาะ
ติ ฝนตกก็ยะยามฝนก็หาที่เฮ็ดให้หมู่เพิ่นเบิ่งมื้อนี้ก็โกนโกนนี่
มือหาเห็ดบ่หมานเด้อพี่น้อง มาเลยมากลนขี้กันนู่นนี่
โอ้ยเมื่อยเท่าใดยายก็สิหัวเลยล่ะ มื้อนี้หายากหาซ่าโพด
นี่ สองตัวขนาด้
สู เยี่ยม
ขนาดก้นแท้ๆกินนู่น มนอันกินนู่นมนพี่น้อง
มุนหมดโอ้ ย ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ
สองตัว กินนู่นมน
อืมที่นู่นมุนติ
ตัวนี้ โมแมนตัวแดงพี่น้อง
ขันตัวแดงมันใหญ่นะเท่า
อ๋อก็นี่ดิตัวแดงมันใหญ่
เออ ตัวแดงเจ้านะ
เออ ตัวแดงเจ้ากับตัวแดงเจ้าตัว
ฮะ
มันนี่นี่กินนู่นแดง
เออนี่จุนี่แดง อืม สอง สามตัวนี่ที่เท่า
สามแล้วพี่น้อง
โอ้มันมีลูกน้ำคือเจ้า
เออมีลูกจังเลย
เออมันก็ต้องมีลูกน้ำ
ลูกมันบ่มี
อืม มีแม่ก็ต้องมีลูก
อืม
มีลูกก็ต้องมีพ่อ
นี่อีกต้นนึงพี่น้องนี่นู่นแดง
ได้อีกแล้วด้วยจ้า จะได้ก็สู้เยี่ยมรักนะทุกค
โก้ยหาเอาเด้อพี่น้อง
น เออ
บ่โก้ยบ่ได้ พี่ซับ แต่มันอยู่
ตาทอง ตาทองเผาร้ายบ่ได้ใส่เสือแขนยาวด้วยจ้าเขาโคเขาป้านี่ เผาแห้งอย่าตะเพ่งมาหีจากอย่าตะเพ่งใส่ล้อ ตะเพ่งไปจอดปุ๊บเผาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
พี่น้อง
ไหน
ตัวนี้
สามโต้สี่โต้ล่ะ
หาโต้แล้วพี่น้อง
ห้าโต้แล้วหูนี่ หูนี่ห้าโต้ เทื่อที่ดื้อขืนน้อยยายแต๋วเอ้ย
ว่าเขาบ่เชื่อข่อย
ยายแต๋วนั่งแปะเลยวะ
นั่งเสือกเลยวะเนี่ยว่ะ
ยังเท้า
เร็วๆพอจูบนึงล่ะ
หายหายหาย
เห็ดเขียวพี่น้อง นี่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 
จุ่มใหญ่บ่ละเท้า
จูบนึง
โอ้ยจุ่มใหญ่งามๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
จูบนึงพี่น้อง
นี่หาโกนี่นูนก็พ่ออีกแล้วเด้อจ้า
คนกินนู่นกะติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ
คนกิน
เอา นี่พ่อแล้วดอกใหญ่ๆงามๆ
ดอกจูบมันพี่น้อง
จุ่มเนาะเถาเนาะโอ้แห้งแรงเพื่อมันจะดื้อขึ้นได้เนาะเถาเนาะ
บ่แหงดอกพี่น้องดุดดิน
นี่
เห็ดดุดดินขึ้นมาดินมันฟุยพี่น้องเรานี่
เก็บเก็บ
มันเป็นแบบดินชักโน่นพี่น้อง
จักโตเจ้า
สาม
มา
เห็นสามตัวหรอ
หูหนึ่งนะ
นี่นึง
ไหนจ้า
นี่จ้ะ
เอา
ดูพี่น้องดู
โจกโจกอุ้ย <laughs> ไรตาก็ขอโทษขออภัย
นี่พี่น้อง
เออโอ้
แนวมนตัวหนึ่ง
แนวอันนี้งามอยู่เออ
นี่ตัวมน นี่ตัวแดงพี่น้องสองตัว
โอ้แม่ไข่ๆเลยเด้อจ้าเด้องามดีเนาะ
ทองปุ่งพี่น้อง
<laughs> แม่ม่านก็ว่าว่า
มือทองปุ้ง
ไม่รู้
สองตู้พี่น้อง
พออีกแล้วด้วยจ้า สองตัว
ไหน ไหน
ยัด ยัดลงไป
โอ้เดี๋ยวหัว
อืมเห็ด
เห็ดมุนหมด เห็ดหลายดอกแตกหมดละ
มูลเมืดแตกมืดเนาะเสา
โอ้ย อีกตัวหนึ่งพี่น้องถือปีกเลย
สองตัวหูนี่
สามตัว
สามสิ
สามสี่ตัวเนี่ย
นะ เอาเสียงกลที่ล่ะจะเก้าร้ายไหมล่ะเก้าดีหายกว่า
มา
<laughs> ก็เรียกว่าได้เจ้าจะไว้เองได้อะอ่ะ จะได้เท่า เห็นหรือติ
อืม พี่น้อง
อืมตัวใหญ่ นูนใหญ่
เด้มุนนุ่นมุน
ยัง ไม่ยังเท่า ตี เหลือหูเหลือตาเขาตีเท่า อุ้ยปาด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 พออีกแล้วจ้าดอกใหญ่ๆงามๆ <laughs> อุ้ยซ้ำประดงเลยเด้อจ้าเด้อนี่
อ๋ออีกแล้วเด้อพี่น้อง
เออพออีกแล้วจ้าพออีกแล้ว เสาเก็บ
อยู่รอนี่แหละอยู่รอนี่แหละจูบจิ้ม โอ้ย
ปอนมือมาเก็บในยายเด้อมือนี่
เอาหยังมาใส่อีกแล้ว
<laughs> จ้าชั่วโมง ได้ชั่วโมงเส้นเนี่ยก็ตายังหายอยู่อุ้ย
สัมโพ
เห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ
ไข่เขียวเขียวหลัง
เต้ เขียวหลังเดียว <laughs> นี
โอ้ย่โอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเลย
มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อู้ไปทางพุ่นหมดเลยหอมเลยเจ้าทำนี่แล้วไปไปเสือให้ตาเพ่งก็ไปไปเสือ
โอ้ย เอาเสื้อก็เสื้อ
<laughs>
นี่สองตัว
สองตัวเด้อจ้าเด้อ
ก้นแล้วก็เอาดินถมไว้ด้วยพี่น้อง
ตรงนี้เนี่ย
ที่นู่นเด้นี่ ถมมองควยมัน
มานมาน
เวลามันบินมาตกอีก
ให้เบิ่งเท่าได้พ่อได้ปนบ่ล่ะ
มัน มันก็สิดุดลงเลิก
อืม
รูหลายโตพี่น้อง คนเฒ่าหลอกละวา
ให้ ได้พ่อปนบ่
ได้อยู่พอปง
ได้พ่อปงอยู่
เออ
จังไดตาเพ่งสายรอหมานบ่ตาเพ่ง
ประมาณเลยพี่น้อง
มือที่พาไปทางไหนเลาะไปทางไหน
ทำงานแล้วตี
ประมาณแต่พอได้ปนพี่น้อง ปนปน ปน ปนเห็ดใส่ที่นู่น
แซ่บ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ก็ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะพี่น้อง สู้ สู้เยี่ยม
<laughs> รักนะ
รักนะทุกคน
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จังสิเป็นกันใดยายก็หลงหน้าหลงหลังคือกัน <laughs> ยายไปยายก็พ่อคือกันแล้วเนี่ยยายย่างมาหาตาทองยายก็พ่อคือกันเห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเอาได้บ่น้อนี่พี่น้องเนาะโอ้เอาได้อยู่เด้อจ้างามๆอยู่หมานหมานเห็ดไข่เขียว นี่
เขาสิมานยายอาจ
เอออุ้ยดอกนี่ก็งามเด้อจ้าเด้อนี่ดอกจุ้มเด้อจ้าตาทองเห็นไว้ตาทองเลยไปหาต่อยายก็เป็นผู้เก็บให้ยายเก็บเนี่ยพ่อมีแห้งเนาะจ้ายายอาจลำ
พี่เอ้ยพี่
ยาย
แต่น้องเสียดายเจ้าเด้เลยแห้งรักยังแข็งยังบ่สมคำแพงยังบ่ทิ้งคนอาย
ฟังฟัง
น้อยหมดเพื่อนคน
ฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อตอนสิไปหอนตอนสิไปเฮือนได้นี่ฟังยายอาจ
ขอเทียบทรง มีเวลาดีๆ
กำลัง กำลังจะสิไปเฮือน
มา
ย่างหารถเด้อจ้านี่ย่างไปหารถ
มองเห็นฟ้าอันแจ่มใสลงเม็ดแล้วเด้อตาเพงลงเม็ด
ตรงไหนล่ะเท้าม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 าเก็บมาเก็บ
นี่เนาะ
อุ้ยพี่น้องงามงามเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
นี่ละ
นี่อุ้ยดอกไงเนาะเท้าเนาะ
ปัด ปัดหลังออกก็ด้วยพี่น้องให้แน่พัฒนานัดอุ้ยดอกนี่บักย่างงามเลยพี่น้อง
เก็บเท้าเก็บเอาเก็บเอาดอกงาม
เก็บแล้วเด้อพี่น้องไล่ใจว่าละว่า
โอ้ยพ่อได้กินได้อยากด้วยพี่น้องว่าแต่สิบ่ได้หมานคือเก่า
ใจ ใจว่าละว่าสีทองเลย
เออเอาไปปนใส่กับจีนูนเนาะเถาเนาะมื้อแรกนี่แซ่บเลยเออ <laughs> จ้าเด้อนี่มาหอดรถแล้วพ่อได้กินได้อยากดูจ้านี่แต่พ่อได้ปนอยู่
กินบ่ประตูกิน
จ้านี่
เอาออกมากินโลดมันบ่มีบ่กินก็
นี่เอาไป ก็อีนู่นก็ได้อยู่เด้อจ้านี่อีนู่นก็ได้หลายอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่อีนู่นได้หลายอยู่จะไปปนใส่กันก็เฮ็ดเด้อจ้าเด้อนี่มื้อแรงนี่สิกินแซ่บๆไปเลยว่าแต่สิบ่พ่อปนพ่อแกงก็ได้อยู่เด้อจ้าเด้อ
มื้อแลงนี่
ของตาเพ่ง <laughs> ก็ได้หลายเติบคือกันเด้อจ้าเฮ็ดมันก็แห้งแล้งคือกันเดี๋ยวนี้มันบ่ออกแล้วมันหยุดละ
โอ้ยมันแห้งมันแล้งมันก็บ่มีแหล้วเนาะ
อือ
แหงมันแหลงมันก็บ่ออกละจ้าพี่น้อง
อืม
มันบูดแล้วก็ยา
ไป สิบูดละ ว่าสิบ่อันนั้นสิเอาใส่จ้าโอ้
มันมันก็ให้กำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้อง
เสียบ่ยายแต๋ว
ได้เลิศ
กำลังกินข้าวกินน้ำเสียบ่ยายแต๋ว
แซ่บจ้าแซ่บ แซ่บ
มากินข้าวดำก็ยายอาจเด้อจ้าเด้อ
เด้อพี่น้อง มากินข้าวกำ
มามา มากินให้กัน กินแล้วก็ไปเฮือนดีจ้า
กินกับไปเฮือนว่า
เออ ว่าไปเฮือนจะได้มันแห้งแล้งมันได้เท่านี้ก็ดีแหละเนาะ
เดี๋ยวปนอยู่
อืมได้ปนอยู่เด้อจ้าเด้อ เข้าแล้วก็สิไปเฮือนเด้อจ้าเด้อ นี่ของยายแต๋ว
น่า โอ้เห็ด
นี่เห็ดยายแต๋ว <laughs> ตัวนี้ของตาทองได้จีนูนเด้อจ้า ตัวนี้เห็ดตาทอง
ตัวนี้ก็เห็ดตาทอง
เออจะเอาไปปนใส่อีนูน ตัวนี้ก็เห็ดยายอาจเด้อจ้า นี่หลายๆอยู่เด้อจ้า
จ้าปนแล้วแล้วก็มากินสู่กันเด้อจ้า
เออตัวนี้ก็ของยายอาจเด้อจ้าไม่กินนู่นใหญ่นี่เด้อจ้าเด้ออู้ได้หลายกว่าตาทองเนาะได้งามนำ พอได้ปนอยู่อ่ะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปหา อีนู่นกับเห็ดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
ครับ